ครับ สวัสดีนะครับ พี่ๆน้าๆน้องๆ วันนี้ บ.ปลาเผา มาบอกว่า วันนี้เปิดช่องใหม่นะครับ เพราะช่องเก่ามีปัญหาครับ ช่องเก่าของ บ.ปลาเผา เนื่องจากโทรศัพท์ตกน้ำแล้วเข้าช่องไม่ได้นะครับ เนื่องจากผมพลาดเอง ผมลืมรหัส วันนี้ก็อยากให้น้าๆ พี่ๆ น้องๆ ช่วยกดติดตาม บ.ปลาเผาใหม่นะครับ ตอนนี้จะใช้ช่อง บ.เผาช่องเดิมเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าเป็นช่องใหม่ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับ ก็มีหลากหลายแหละครับ ตกปลามั่ง ดักปลาไหลมั่ง คือประเภทของเราก็หาอยู่หากินนะครับ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามฝากรับชม เอาแบบสนุกสนานนะครับ ไม่ได้ซีเรียสอะไรมากมายครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามชมด้วยนะครับ
นี่สมบัติตกปลาอยู่ฝายนะครับ โอ้โห ติดปลาขึ้นมาครับ โอ้โห ตัวใหญ่มากครับ โอ้โห เกือบเกือบนะครับ อันนี้เรียกปลาอะไรครับเนี่ย ฮะ ปลาอะไรเนี่ย
อะไรวะ ปลาปลากดเนี่ย
ปลากดนะครับ โอ้ ตัวใหญ่มากนะครับ ปลากดตัวนี้ นี่ เอาเดี๋ยวนะครับ โอเคครับ ได้แล้วครับ แห้วแดงนะครับ นั่งแอคนะครับ อันนี้ รอปลา แต่ปลาไม่กินนะครับ
ปลาไม่กิน ปลาไม่กิน คนกินได้ไหม ฮะ ปลาไม่กิน ขอคนกินก่อน
โอ้โห หมด เนี่ย บ.ปลาเผาครับ
วันนี้รู้สึกว่าร้อนจัด
ร้อนจัดเอาเสื้อเลยครับ วันนี้เริ่มคันเริ่มหย่อนนะครับ เอาเล็งนะครับ น่าจะมีตัว นี่นะครับ ภาพบรรยากาศ ยอดนะครับ บ่ายบ่ายนะครับ ปลาน่าจะกินแล้ว อากาศมันร้อนนะครับ วันนี้ ไม่ได้นะครับ
ไม่ไหว ทนความร้อนไม่ไหว
น่าจะฟาวล์นะครับรอบนี้ สู้ๆ ต่อไป เออ จะมาแน่ ยังครับ โอเค พักก่อน
ครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสุดท้ายของโทรศัพท์เครื่องเก่านะ ที่ได้ตกน้ำไปเนื่องจากขาตั้งกล้องมันเหมือนชำรุดนะครับ มันทรุดไปเองแล้วก็ตกโทรศัพท์ตกน้ำไปเลย ก็ต้องทำใจ เราพลาดเอง เอาไปตั้งบนสะพานนะ จริงๆ แล้วผมไม่เคยตั้งบนสะพานหรอก แต่ว่าวันนั้นน่ะพลาด เอาไปตั้งบนสะพาน อยากได้ช็อตที่ตกปลาได้เห็นชัดๆ หน่อย แต่พลาด ขาตั้งกล้องมันชำรุดนิดหน่อย ก็เลยทรุดแล้วก็ตกน้ำไปเลย ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวก็ช่วยติดตามช่อง บ.ปลาเผา คนเมืองยองใหม่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะครับ ที่เคยติดตามช่อง บ.ปลาเผา คนเมืองยองมา และช่วยรับชมช่อง บ.ปลาเผา คนเมืองระยองนะครับ วันนี้ก็กราบสวัสดีพี่ๆ น้าๆ น้องๆ ครับ แค่นี้ครับ สวัสดีครับ